I already know better. twenty-four K got nothing on me. Make you want it forever. Tryna play a game, but you don't play for keeps. Messing with a girl from the east side, yeah. Yeah, I
คนไหน
ล้อด้วย
คนไหนคนไหนคนไหน
But I already know better. I'm a go-getter and I got me. I'm good.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับตันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราตื่นมาแต่เช้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านภาษาญี่ปุ่นกัน ก็คือปีนี้เราอะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวดูว่าเมื่อไหร่จะพูดได้ อืม ตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเรียนก็ เรียนได้ถึงเมื่อวานเรียนกับเซนเซไปบทที่หกนะทุกคน เอ้ยบทที่เจ็ดแล้ว อืม 朝朝ごはん何を食べましたか？
And when you see wrong, or you lose your way.
อันนี้ก็คือแบบมื้อเช้าเราวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นขนมปังเราซื้อมาจากคัสตาร์ดนากามุระเนาะ อันนี้แบบคือแฮมอกไก่ที่กินเหลือไว้สามชิ้น ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่เนาะ ก็ทุกคนวันนี้คือผักขม จากเซเว่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเวฟ น้องเชอรี่ที่แบบซื้อมาจากเซเว่น ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน มื้อเช้าก็แบบประมาณนี้ กินเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราอะต้องไป ก็ไปเตรียมเสื้อผ้านิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นอะเราต้องไปนอนที่ โคโคเทลอีกแล้วทุกคน ยูซังมีคุยงานแหละ ที่โคโคเทล ก็คืนนี้ก็เลยจะต้องแบบ ไปนอนที่นู่น อืม ช่วงนี้แบบเรากินแบบอะโวคาโดบ่อยมาก เพราะว่า เพิ่งซื้อมาเนาะประมาณสองกิโล แล้วก็ เราอะชอบแบบชอบกินอะโวคาโดเพราะรู้สึกว่าเออมันดีต่อสุขภาพ แต่แบบไม่รู้ว่าพูดแล้วอะจะเบื่อหรือยัง อะโวคาโดกินทุกวัน เดี๋ยวเราเตรียมมื้อเย็นไปกินที่ทำงานนิดนึงนะคะทุกคน ก็ มื้อเย็นอะเราแบบ จะกินเป็นโลคา ก็แบบประมาณนี้มื้อเย็นของเรา ก็ เดี๋ยวเราเอาไปกินกับเมื่อวานอะคือเราผัดไว้ใช่ป่ะเออเป็นหมูผัดพริกแกงเนาะ ตอนนี้ค่ะก็คือเรียกแกร็บมาแล้ว ก็คือเก็บแกร็บมาเร็วมาก อืม ก็เขามาถึงแล้ว ที่ไปโคโคเทลปะคะ ก็คือเดี๋ยวเรา จะเดินไปนิดหน่อย เออที่นี่แบบ มีบริเวณอะ ค่อนข้างใหญ่กว่าที่สุรวงศ์เนอะ นี่ทุกคน แล้วก็ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน มีความแบบมีน้องแกะแล้วก็ สไลเดอร์คอนเซปต์เดิม แล้วก็ เดี๋ยวเรารอยูซังอยู่แถวนี้ก่อน นะคะ แล้วก็เราจะให้ทุกคนดูเนี่ย มีความน่ารักฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยว เป็นบ้านเด็กๆแล้วก็มีแบบที่เล่นตรงนี้ด้วย
น่าจะ อ่า เสียงดังมากๆนะตั้งจันดีนะ
ใช่
อ่าได้ได้
ใส่ชุดอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่อ้วน
เพราะว่ามีใช้สองห้อง อ่าน่าจะ
โอเค งั้นก็ไม่ต้องไปเนาะ
อ่าเหมือนคันที่แล้วได้ไหม
ได้ดิ
โอเค
ไป
ได้รีแลกซ์ ผ้าใบเดียวนะยูซัง
ไม่เป็นไรจังๆก็
กลับมายังไงอ่ะ
เอ๊ะ
อี
ใช่ นะคะ ก็คือว่าตอนนี้ เรา มีคีย์การ์ดแค่อันเดียว ก็เดี๋ยวเรากำลังจะแบบไปขอเขาอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้น ยูซังเข้าห้องไม่ได้
เครื่องนี้ไม่ใช่
I've got a million emails that I haven't read. Got a brake pad squeaking that I gotta check, but I don't mind it. Cause I got her riding on that shotgun side. With that take me to the sunrise, look inside her eyes. Now we're flying. Yeah, we're flying. We got ten miles of
あ、違う。えっと、ここ、こユウさんじゃない。
ใช่
あ、オッケー。これなんだ。え、こんにちは。
แล้วก็เมื่อกี้ตันจังนึกว่ายูซังใช่ไหมตันจังก็รีบออกไปเปิดประตูใช่ไหมแล้วก็เจอเป็นคนญี่ปุ่นสองคน
อ่าฮะ
อืมแต่ก็อ่ะหล่อด้วย
คนไหนอะโลด้วยโลด้วยโลโลคนไหนโลคนไหน
หล่อด้วย
คนไหนคนไหนคนไหน
ทำไมแต่จังเคยเจอไหม
อาโห อาโห
ตาจังเคยเจอเหรอ
อาโห อาโหちょっといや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 ちょっと待って。
ตาจังรู้สึกว่าไม่เคยเจอแล้วก็อ่ะแล้วเขาก็มองตาจังใช่ไหมแล้วก็ตาจังก็มองเขาแล้วก็ <laughs> คนนี้จะมา
バカ。ไปนะ
ใช่
ได้
เมื่อกี้คือเจอเปิดประตูไปใช่ไหมคะแล้วก็เจอคนญี่ปุ่นหล่อๆใช่ไหมก็บอกนาง <laughs> ตลกแกล้งนางคือทุกคนวันเนี้ยวันตรุษจีนใช่ปะก็คือเหมือนแบบวันเนี้ยเหมือนมาเที่ยวใช่ไหมวันเที่ยวก็แค่เหมือนแบบอาบน้ำแล้วก็แบบมานอนที่โรงแรมแทนที่จะนอนที่ห้องใช่ไหมยูซังเขาก็จะมีคุยธุรกิจของเขาซึ่งจะมีแต่แบบคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออไม่ได้เข้าไปก็คืนนี้เราก็จะใส่ชุดนี้นอนเลยนะทุกคนอ่ะนี่เหรออันนี้ใช่เพราะว่ามีพริกอันนี้คือไชเท้าดอง
ไม่จบ
เรียกว่าไชโป๊ส่วนใหญ่ว่ากินกับอันนี้แต่ว่าไม่ต้องกินกับอันนี้ก็ได้ผมว่าจะต้องชอบนะ
あの、うちのことをよく書いてる方のブログが一番上に出るようになって。
ก็หัวฟูๆหน่อยนั่งมอไซค์มา ก็วันนี้เราจะไปกินไก่ทอดกันนะคะ เพราะว่ายูซังเลิกงานไวนะคะ อยากกินไก่ทอด ไก่ทอดเนี่ย เป็น อ่า นี่ไก่ทอดอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่า ทอดซอสดำ แล้วก็ไก่ทอดธรรมดา อะไรอ่ะ เอาไก่ทอด ซอสดำอะค่ะ สามชิ้นค่ะ แล้วก็เอาไก่ทอดต้นตำรับอะค่ะ อันนี้ เอาหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ เอาสั่งอันนี้ไหม เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็ตาจังแค่อยากลองชิมอันนี้ใช่ไหม เพราะว่าไม่เคยกินใช่ไหม แล้วก็อ้ารสชาติแบบนี้ แล้วก็บางครั้งอ่ะอาจจะทำที่บ้าน <laughs> แล้วก็บางครั้งถ้ากินรสชาติใหม่ๆใช่ไหม แล้วก็ดีกว่า แล้วก็ตาจังรู้สึกว่ามี inspiration มากกว่า ก็ถ้ากินแบบเดิมที่บ้านทุกวันตาจังเบื่อมากๆอ่าแค่นี้เหรอแต่แต่จังไม่รู้หรอไม่เป็นไรเนี่ยนี่อันนี้เป็นวิธีกิน ให้โฟกัสนี่เขาบอกว่า เขาบอกว่ากินแบบนี้ นี่อ้าร้อน แล้วก็จับที่นี่อืมควันวันนี้อิโซกาชิเดสกะอันนี้คือนาเบะที่เราสั่งไปเขาบอกว่าเป็นแบบเครื่องในนะคะนี่ เครื่องในคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอคะ
นาเบะนาเบะ
ใช่ แต่ว่าอะไรคือ อะไรไก่เนื้อ
น่าจะไกลนะ
แต่เขาบอกว่าเป็นเครื่องใน
ที่นี่ที่นี่
ซูหมันเหรอ คอลอน อาย อ่ะ <laughs> ขาไร แต่ตังก็ว่าอยู่ว่าอยู่จัง คาไรหรือเปล่าคาไรเดสกะ คาไรเด <laughs> มิสุมิสุ ว่าที่นี่มันมีพริก